สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านครับ วันนี้เร่งด่วนแล้วด่วนมากๆด้วย เป็นเรื่องของหลักวิชาการ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เราจะถึงวันสำคัญ คือไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ ตอนนี้มีคนโพสต์กันเยอะมากทำให้คนเกิดปีหมูหมดโอกาส โดยเฉพาะนะครับผู้ที่มีเขาเรียกว่าอิทธิพลต่อสื่อ เช่นหมอช้างน่ะโพสต์ออกมาเลยครับบอกว่าคนเกิดปีหมูห้ามยืนไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะเป็นคนแรก เพราะเป็นปีชง ผมขอให้ความรู้หน่อย ถ้าเป็นเรื่องจีน เรื่องไหว้เทพเจ้า ผมไหว้มาหลายสิบปีแล้ว จนปีนี้เจ็ดสิบสี่แล้ว ไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะเนี่ยเขาคำนวณจากวันที่ยี่สิบแปด ไปสู่ยี่สิบเก้าตรุษจีน ยี่สิบแปด เป็นวันส่งท้ายปีเก่า พอเที่ยงคืนเป้งเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านเสด็จ อันนี้เป็นเรื่องของฟ้า มันคำนวณจากไหนครับ มันคำนวณจากราศีบน วันไหนที่ราศีบนเป็นกะเป็นอีก เทพเจ้าโชคลาภท่านเสด็จมาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ หรือบางทีก็เป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็มี ถ้าเป็นเปี้ยเป็นเต็ง ท่านก็จะมาทางทิศตะวันตก นี่มีอยู่สี่ตัวนะ แล้วมีต่ออีกเป็นโบเป็นกี้ อันนี้ท่านจะมาทางทิศเหนือ เป็นแกเป็นซิง ท่านจะมาทางทิศตะวันออก เอาวันนะ แล้วเป็นยิ้มเป็นกุย อ่ะท่านก็จะมาทางทิศใต้ แต่ปีนี้ครับ โบสุก ใครที่ไปเปิดปฏิทินจีน วันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันโบสุก แปลว่าตัวบนนี้เป็นตัวนี้ครับ เทพเจ้ามาทางทิศเหนือครับ อันนี้แน่นอน ผมกำลังจัดโต๊ะ แล้วบ้านผมหันไปตะวันออกเฉียงใต้ แต่เนี่ยผมต้องมายืนไหว้ตรงนี้ เพื่อต้อนรับจากทางเหนือ แล้วก็ยกกระถางธูปเข้าบ้าน ไอ้นี่เป็นหลักที่ผมปฏิบัติมาทุกปี แต่วันนี้เกิดได้ยินว่าคนเกิดปีหมู เป็นปีชงครับ ถ้าคุณเป็นคนเรียนรู้วิชาการเรื่องจีนจริงๆ คุณรู้ไหมครับว่า ปีอิกจีมันมาวันไหนครับ มันมาวันที่สามกุมภาพันธ์ แปลว่าช่วงที่เราไหว้เนี่ยเป็นเรื่องของเจ้าไม่ใช่เป็นเรื่องของมนุษย์เลย ไม่มีการชงสักปีหนึ่ง ทุกคนมายืนต้อนรับเทพได้ทั้งหมด ฉะนั้นใครที่คิดว่าปีไหนชงน่ะ เป็นคนคิดผิด ต้องไปย้อนแล้วศึกษาใหม่ขึ้นอีกสักครั้งหนึ่ง ถ้าคิดว่าชงหลังวันที่สามนั้น งูมา หมูจะชงผมจะไม่ว่าเลย ฉะนั้นเวลาการให้สื่อหรือให้อะไรต่างๆนะครับ ผมสอนลูกศิษย์มา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว ผมสอนตลอดครับ เรื่องชงเป็นเรื่องของมนุษย์ เรื่องเทพเจ้าแห่งโชคลาภท่านมาจากฟ้าเป็นเรื่องของ เทียงกัง อันนี้ผมบอกไว้เลย ฉะนั้นคนเกิดปีหมูปีนี้ต้อนรับให้เต็มที่ทุกปีไม่มีการชง ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ นี่เป็นข่าวด่วนจริงๆ สวัสดีครับ